พออยู่บ้าน สงบสงบมักจะมีเรื่องอะไร ที่พี่คิดออกมาอยู่ในสมอง ได้ตลอดเวลา วันนี้พี่ก็นึกถึง อาการที่เริ่มต้น เป็นหูแว่วพี่น้อง แต่จริงๆ พี่หูแว่วแค่ครั้งเดียว แต่ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นความคิด พอคิดอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ ตอนนั้น ก็ เขียนออกมาเลย ตอนนั้นพี่นั่งรถ ตอนนั้นเรียนอยู่ ชั้นปวส ปีสองมั้งพี่น้อง ก็นั่งรถพ่อขับรถไปทำงาน แล้วก็ไปส่งพี่ ที่ โรงเรียนด้วย พี่ก็ หยิบกระดาษมา แล้วก็เขียน อย่างเช่นเขียนอะไรที่มันไม่มีความหมายไม่รู้ว่าจะเขียนไปเพื่ออะไรพี่น้องแต่อยู่ดีๆก็เขียนออกมาเช่น M free M brim อย่างเงี้ยพี่น้อง เขียนจริงๆ คืออาการเริ่มต้น ของการเป็น โรคหูแว่วและพี่น้อง เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยอาการก็ไม่เหมือนกัน อย่างเพื่อนเพื่อนพี่เนี่ย ที่ชื่อชื่อก็ชื่อเดียวกันกับพี่คือชื่อหนึ่งเหมือนกัน อันนั้น เขาก็ พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเริ่มเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่า เขาเป็นเนี่ยหนักกว่าพี่อีก เพราะตอนนั้นเขา ถึงกับ ควักไข่ออกมาโชว์พี่แล้วพี่น้อง แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาเป็นเมื่อไหร่ตอนไหน แต่ว่าพี่ก็ไปเที่ยวกับเขาอยู่บ่อย ตอนนั้น คือ เริ่ม ที่จะ ไปเที่ยวไม่ได้แล้วพี่น้อง และเขาก็ เรียน ไอ้ มอรามเนี่ยไม่จบพี่น้อง เออก็จบแค่มหกเท่านั้น พี่ยังจบปวส ทีนี้ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ถ้า ใครไปสังเกตเนี่ยอย่างพ่อพี่ก็ถามว่าพี่เขียนเนี่ยหมายความว่าอะไรเออแล้วพี่ก็ตอบไม่ได้ แต่ว่า ก็ได้เขียนออกมาแล้ว นั่นคืออาการเริ่มต้นของโรคหูแว่ว ซึ่ง แน่นอน พี่ก็เป็นอาการโรคหูแว่วด้วย เพราะว่า เมื่อเป็น และเรารู้ว่าเป็น และเสร็จแล้วเอาประสบการณ์พวกเนี้ยออกมาเล่า ก็เรียกว่าไม่เสียเปล่าพี่น้อง เพราะว่า ได้เอามาเล่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราอีกต่างหาก เพราะบางคนเขาไม่กล้าเล่าพี่น้อง ว่าเขาเป็นแบบนี้ อย่างพี่พี่ก็เป็นเหมือนกัน คือ เวลาที่ เรียกว่า จะโดนครอบงำเนี่ยพี่น้อง อย่างเช่นจะให้แก้ผ้า ก็ให้ อากาศร้อนขึ้นมา แล้วก็ตัวเองก็ แก้หมดทั้งเสื้อทั้งกางเกง แต่ว่าอาการไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ฉะนั้น คนที่ถูกครอบงำทางจิตนี่พี่น้อง พี่เคยบอกนะว่าเขามีสติ คือสามารถที่จะ นั่งรถ จากเชียงใหม่ กับกรุงกับกรุงเทพได้ แต่บางทีถ้าเป็นหนักๆอาจจะไม่มีสัมปชัญญะ คือไม่รู้ว่าอันนี้แก้ผ้านี้ดีไหมหรือไม่ดี มันต่างกันตรงนี้ ฉะนั้น ถ้าเขายังมีสัมปชัญญะอยู่บ้าง ก็สามารถจะนั่งรถไฟจากกรุงเทพ ไอ้จากเชียงใหม่กับกรุงเทพได้เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากว่าอาการเขาหนักมากๆจนกระทั่ง ไม่มีสัมปชัญญะ อันนั้นก็ไม่ได้พี่น้อง เพราะว่า ตัวที่จะทำให้เราเนี่ยเดินทางจาก เชียงใหม่กับกรุงกับกรุงเทพก็คือตัวสัมปชัญญะ ถ้าไม่ไม่ไม่มีเสร็จแล้วทำอะไรก็ไม่ได้พี่น้อง ก็ต้อง บางทีก็เดินดึงไข่เล่นอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันดีไหมดีหรือไม่ดี แต่ถ้าหากว่าเราแยกแยะว่าเอออันนี้ดีอันนี้ไม่ดี ใช่ไหมพี่น้อง อันไม่ดี ไปเดินดึงดึงไข่เล่นอย่างเงี้ยใครจะกล้าทำพี่น้องถ้าไม่ใช่คนที่ถูกหูแว่ว เข้าครอบงำและอาการเป็นอย่างหนัก พออาการค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น สัมปชัญญะก็จะค่อยๆกลับมาเองอ่ะพี่น้อง เป็นเรื่องปกติ มันก็จะเริ่มมี อาการที่หนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ คือถ้ามีสัมปชัญญะเขาจะคุยกับเราเนี่ยรู้เรื่อง อย่างเช่น เขาก็คุยคุยกับ เหมือนกับเราเนี่ยเป็นสองคน คือ ธนวัฒน์ ที่เป็นร่างมนุษย์อยู่เนี่ยพี่น้องกับธนวัฒน์ที่เขาเห็นไปครอบงำ เป็นส่วนหนึ่งของการ เป็นจิตวิญญาณ นี่ก็คือคำว่าสองส่วนที่เห็น เพราะพี่มีความรู้สึกแบบนั้น <coughs> ฉะนั้น ฉะนั้น คนที่ เรียกว่า ถูกครอบงำทางจิตนี่ ก็มีอาการ ที่เริ่มแรก ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่า คนมีประสบการณ์ จะไปสังเกต หรือว่า อะไรก็ตามนะพี่น้อง เอ๊ะ แบบนี้มันผิดปกติหรือเปล่าพี่น้อง อย่างเช่น พี่ก็ไปนั่งรถก็ คุยตอนนั้นคุย Messenger กับเพื่อน กับแฟนพี่นี่แหละ แต่ว่าตอนนั้นเนื้อหาการคุยเนี่ยมันเยอะ แล้วก็พอคุยคุยคุยเสร็จปุ๊บมีลุงแก่ๆคนหนึ่งมาทักพี่ว่าเฮ้ยจะถ่ายรูปหรือไง พี่ก็งงจะถ่ายรูปไปทำไม หน้าตาก็ไม่สวยแก่ก็แก่ คือพี่คิดในใจนะพี่น้อง ไม่ได้ไม่ได้พูด อันนี้ก็ อาจจะเข้าข่าย โรคจิตแบบหนึ่งอะพี่น้อง ฉะนั้น เดี๋ยวนี้ คนเป็นโรคจิตกันเยอะ ดูไม่ออกพี่น้อง ขนาดหมอ ก็ ดูพี่มาเป็นเดือนๆแล้วก็ยังดูไม่ออกว่าพี่เป็นโรคจิตแบบไหน เพราะพี่ก็ถามหมอทุกครั้ง ที่ไป โรงพยาบาล เขาก็ตอบไม่ได้ ว่าพี่เป็นแบบไหน แต่พี่รู้ตัวเองว่าเป็น หรือไม่เป็น เพราะฉะนั้นอาการโรคจิตเนี่ยบางทีนะพี่น้องเล่าเลยเขาก็จะมีอาการแปลกๆเช่น พี่ตั้งแก้วน้ำเอาไว้กะว่าเออเดี๋ยว คอแห้งนะเดี๋ยวจะ ดื่มน้ำสักอึกสองอึก ปรากฏว่า อดเลยพี่น้อง <coughs> เจอคนข้างๆหยิบแก้วน้ำ เอาไปเรียกว่า หยิบน้ำแข็งกินเฉยหน้าตาเฉยพี่ก็เออปีแบบนี้ด้วยนะพี่น้องงง แบบเนี้ยแบบนี้เป็นโรคจิตไหมพี่น้อง ก็ต้อง ก็ต้องคิดพี่น้องว่ามันมีอาการแบบแปลกๆอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องต่อจะจบแล้วพี่น้อง ถ้าหากว่า เรา ตอนนั้นพี่ ที่เจออาการของเพื่อน พี่ยังไม่มีประสบการณ์ แต่ หลังจาก ที่ พี่เป็นแล้ว แล้วก็หายแล้ว เวลาหายเนี่ย หายเร็วมากเลยพี่น้อง พอ พี่ทำสมาธิ ถูกวิธีได้ โดยพระศิวะท่านสอนเนี่ยพี่น้องแป๊บเดียววันสองวัน สติกลับคืนมาเลยพี่น้อง หายเลย แต่ว่า ร่างกาย ก็ยังต้องใช้เวลาสองปีกว่าจะ เรียกว่าตุ่มพุพอง บนตัว หายไปในพี่น้อง ประมาณสองปีได้ ฉะนั้น พี่ก็มีความกล้า ที่จะเล่าให้ฟัง ว่า และอาการมันเป็นยังไงพี่น้อง อาการของ โรคหูแว่วเนี่ยอย่างที่พี่เล่าไปแล้วว่าเวลา ไอ้จิตวิญญาณ จะสั่งให้เราแก้ผ้า ก็จะแบบ เหมือนกับ สั่งให้ตัวเราเนี่ยร้อนมากพอร้อนเสร็จแล้ว เราก็ ทำยังไงอ่ะ ถอดเสื้อถอดกางเกงเดินตุงตุงทุ่งทุ่งไป เหมือนกัน เพื่อนเขาก็ ไอ ถอดเสื้อถอดกางเกงไปอาบน้ำร้อนมาก คือคนที่เขา ไป รีสอร์ทของหลวงผู้การเขาเห็นจนคุ้นนะพี่น้องก็ไม่มีใครว่าอะไร นะพี่น้องอาการนี้ถ้าใครเป็นแล้ว น่าสงสารมากทีเดียว แสดงว่า คนที่เป็นเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรเขาเยอะ และ อย่างหนัก อย่างพี่ไม่หนักก็ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่น้อง กลิ้งหินใส่พระพุทธองค์ท่าน ในฐานะ ที่เป็น พระเทวทัต เนี่ยกรรมนี้แหละพี่น้อง ที่มันหนักๆเนี่ย มันก็อาจจะเรียกว่า จะมา ให้เราเนี่ย รู้สึกได้ยังไงพี่น้อง อ่ะเอาละพี่น้องวันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ